สวัสดีครับ ผมวัดนะครับ หัวหน้าฝ่ายขาย AAS Auto Detailing Center ในวันนี้เองทางผมก็จะมาขอแนะนำผลิตภัณฑ์ Autoglym นะครับ ที่เหมาะสำหรับใช้ในส่วนของศูนย์บริการ Car Care หรือศูนย์ Car Detailing ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่จะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นขนาด ห้า ลิตรนะครับ โดยปกติแล้วจะเป็นขนาดที่เหมาะสำหรับใช้ในส่วนของศูนย์ Car Care นะครับ เนื่องจากตัวน้ำยาเองในปริมาณที่เยอะแล้วก็ในส่วนของ cost ต้นทุนอะไรต่างๆ ก็จะช่วย save นะครับค่าใช้จ่าย ในส่วนของ Car Care นะครับ ตัวแรกที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็จะเป็นตัว Radiant Wax Polish นะครับ ตัวนี้เองจะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ เคลือบสีรถ นะครับ นอกจากให้ความเงางามแล้ว น้ำยาตัวนี้ยังสามารถช่วยขจัดคราบไคลบนผิวสีรถนะครับกลบรอยขนแมวบางๆได้นะครับทำให้รถกลับมาเงาดูเหมือนใหม่ นะครับ ใช้ได้ทั้งรถสีอ่อนและสีเข้ม ถ้าเกิดเป็นขนาด
Okay.
ห้าร้อยมิลลิลิตร ก็จะคือตัว Super Resin Polish นะครับ น้ำยาสองตัวนี้เป็นน้ำยาตัวเดียวกันนะครับ แค่เปลี่ยนแค่ชื่อ เนื่องจากถ้าเกิดเป็นขนาดไซส์เล็กเนี่ย จะเป็นชื่อหนึ่งเหมาะสำหรับลูกค้า Home Use หรือ End User นำไปใช้เองนะครับที่บ้าน ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัว Tar and Adhesive Remover นะครับ น้ำยาตัวนี้จะเป็นตัวน้ำยา ช่วยสลายพวกคราบยางมะตอยคราบกาวนะครับคราบเหนียวต่างๆ ที่ติดอยู่บนตัวผิวสีรถหรือภายในห้องโดยสารนะครับ ตัวน้ำยาตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะตัวน้ำยาจะเป็นน้ำนะครับ ใช้น้ำยาเทใส่ผ้าหรือใส่ขวดสเปรย์ฉีดไปที่ผิวที่มีคราบสกปรกพวกคราบยางมะตอยคราบกาวนะครับ เช็ดทำความสะอาดออกนะครับ ในส่วนของ ขวดเล็กนะครับ ก็จะชื่อว่า Intensive Tar Remover นะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับลูกค้าซื้อ ไปทำเองนะครับ ส่วน
Okay.
ในศูนย์บริการ Car Care ก็จะเป็นขนาด ห้า ลิตร ตัวต่อมานะครับ จะเป็นตัว Fast Shine and Lube นะครับ Fast Shine and Lube น้ำยาตัวนี้เนี่ย คุณสมบัติของมันก็คือในการช่วยให้ความเงาใสผิวสีรถตอนขณะผิวรถแห้งๆนะครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ ฉีดแค่บนผิวสีรถ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ ต่อบานประตูแล้วก็ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ แห้งๆสะอาดๆในการเช็ดคราบน้ำยาให้ทั่วพื้นผิวนะครับ ก็สามารถช่วยเก็บฝุ่นนะครับ แล้วก็ให้ความเงาใสและลื่นในทันทีนะครับ ในครั้งแรกที่ทำเลย
Okay.
เป็นขนาดไซส์เล็ก ก็จะชื่อว่า Rapid Detailer นะครับ อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับลูกค้าซื้อไปใช้เองนะครับที่บ้านนะครับ น้ำยาตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัว Liquid Clay นะครับ Liquid Clay ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำยา สำหรับช่วยสลายคราบฝังแน่นนะครับ บนตัวล้อแม็กนะครับพวกพวกคราบผงผ้าเบรกนะครับหรือจะบนตัวผิวกระจกหรือผิวสีรถก็ได้นะครับตัวน้ำยาเนี่ยมันจะช่วยกัดพวกคราบไอออนคราบฝังแน่นที่ว่าเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยนะครับเกิดจากพวกมลภาวะบนท้องถนนที่เกาะบนตัวรถมานานนะครับจะช่วยสลายคราบฝังแน่นต่างๆออกได้ดีนะครับ วิธีการใช้เนี่ยจะแนะนำว่าให้ฉีดน้ำยาลงบนผิวรถตอนที่เปียกน้ำอยู่นะครับเปียกน้ำหมาดๆฉีดทิ้งไว้สัก สามถึงห้า นาทีนะครับน้ำยาจะไปช่วยกัดคราบฝังแน่นคราบผงผ้าเบรกอะไรต่างๆไหลออกมาเป็นสีออกแดงๆม่วงๆนะครับเสร็จแล้วก็ใช้แปรงหรือฟองน้ำในการเช็ดถูทำความสะอาดตามซอกตามพื้นผิวสีกระจกอะไรต่างๆให้เรียบร้อยและใช้แรงน้ำฉีดไล่นะครับ ถ้าเป็นขนาดขวดเล็กก็จะชื่อว่าตัวแมกมานะครับเป็นขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตรพร้อมหัวสเปรย์นะครับส่วนตัวสุดท้ายที่จะแนะนำนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับเคลือบภายในห้องโดยสารและหรือห้องเครื่องจะชื่อว่าตัว Super Sheen น้ำยาตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับในการเคลือบนะครับพวกบำรุงพวกพวกคอนโซลแผงประตูนะครับภายในห้องโดยสารที่เป็นพวกเบาะนะครับเน้นเป็นพวกเบาะหนังเทียมหนังผสมนะครับเคลือบได้หมดภายในห้องโดยสารนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็สามารถเคลือบห้องเครื่องได้ด้วยนะครับ ง่ายๆก็คือเน้นเคลือบพวกพลาสติกไวนิลอะไรต่างๆนะครับหนังเทียมนี่เคลือบได้หมดนะครับแต่ถ้าเป็นขนาดขวดเล็กสำหรับลูกค้าซื้อไปใช้เองเนี่ยที่บ้านก็จะชื่อว่า
Okay.
Vinyl and Rubber Care นะครับ น้ำยาตัวนี้ในส่วนนี้ก็จะแนะนำนะครับนี่คือตัวห้าตัวเด่นๆนะครับของ Autoglym นะครับที่เป็นขนาดห้าลิตรนะครับต่อมานะครับนอกจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นขนาดห้าลิตรแล้วนะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์นะครับขนาดยี่สิบห้าลิตรเป็นถังใหญ่นะครับก็เหมาะสำหรับในส่วนของ
Okay.
Car Care และ car detailing นะครับในส่วนของยี่สิบห้าลิตรเองเนี่ย เราก็มีตัว Car Shampoo นะครับโฟมล้างรถนะครับ ตัวไทชีนนะครับน้ำยาสำหรับเคลือบเงาล้อยางดำนะครับเคลือบซุ้มล้อพลาสติกภายนอกได้ Interior Cleaner นะครับน้ำยาสำหรับฟอกทำความสะอาดเบาะภายในห้องโดยสารไม่ว่าเป็นเบาะหนังเบาะผ้าพรมกำมะหยี่นะครับได้หมดเลยนะครับส่วนตัวสุดท้ายเป็นตัว Engine Cleaner นะครับก็เป็นน้ำยาสำหรับล้างทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับสามารถล้างห้องเครื่องล้างล้อได้นะครับล้างคราบแมลงได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นขนาดยี่สิบห้าลิตรก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่แบบนะครับให้สำหรับในส่วนของศูนย์คานะครับถ้ายังไงนะครับก็ขอให้ทางผู้ชมนะครับติดตามทาง AAS นะครับ Auto Detailing แล้วก็ Autoglym Thailand เองนะครับในส่วนของ Facebook และ Instagram นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่ง Subscribe อะไรต่างๆนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับและสวัสดีครับ